titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ ละครระเบิดปรากฏการณ์เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น ซึ่งก่อให้เกิดการพูดคุยกันอย่างเผ็ดร้อนในหลายๆ แพลตฟอร์ม ได้มาถึงตอนจบที่ประสบความสำเร็จ ละครย้อนยุคเรื่องนี้ ฉายทางช่อง ซี ซี ที วี แปด ตามมาด้วยดราก้อนทีวี ช่อง ซี ซี ที วี หนึ่ง ช่องปักกิ่งเซทเทอไลท์ทีวี และออกอากาศทางออนไลน์โดย Tencent Video วันที่ฝันเริ่มต้น ไม่เพียงแต่ทำลายสองในเรตติ้งทีวีในรอบแรกเท่านั้น แต่ยังเป็นละครเรื่องแรก และเป็นเรื่องเดียวในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ทำดัชนีความนิยมสูงเกิน สามหมื่น ใน Tencent Video เข้าสู่ Hit Club ดัชนี WeChat ของตัวละครหลายตัวที่นำโดยเสี่ยวชุนเซิง สูงเกิน หนึ่งร้อย ล้าน บทบาทของเสี่ยวชุนเซิง ที่แสดงโดยเสี่ยวจ้าน ได้ครองรายชื่อตัวละครบนเหวยป๋อ วีลิส เหมาเหยียน เทนเซ็นต์ และรายการสำคัญสำคัญอื่นๆ หลายวันติดต่อกัน ในขณะเดียวกัน อินเทอร์เน็ตและการบอกต่อปากต่อปาก ก็ระเบิด เพื่อเป็นแนวทางใหม่ที่จะเปิดกว้างให้กับผู้ชมทั่วไป เข้าถึงละครแห่งยุค จุดประกายโชคชะตา มุ่งเน้นไปที่ทางเลือก อย่าลืมความตั้งใจเดิมของคุณ และทำงานหนัก ล่าสุด ทีวีดาวเทียมปักกิ่ง ได้ประกาศอย่างเป็นทางการทางทีวีว่า วันที่ฝันเริ่มต้น จะเริ่มออกอากาศในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกคืนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ช่อง ซี ซี ที วี แปด เพิ่งจบไป ไฟล์สีทองของตงฟางทีวี และไฟล์ตอนเช้าของช่อง ซี ซี ที วี หนึ่ง ยังคงออกอากาศอยู่ และตอนนี้ไฟล์สีทองของปักกิ่งเซทเทอไลท์ทีวี จะนำวันที่ฝันเริ่มต้นกลับมาอีกครั้ง ละครเรื่องนี้มีสีช่องใหญ่ ออกอากาศ สมกับเป็นละครคุณภาพสูง ในตอนแรก มีรายงานว่าปักกิ่งเซทเทอไลท์ทีวี ออกอากาศครั้งแรก เนื่องจากเนื้อหาเหมาะสมกับช่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ภายหลังถูกออกอากาศโดยช่อง ซี ซี ที วี แปด ผู้คนต่างรู้สึกคึกคักมาก ในวันที่มีกำหนดการออกอากาศทางช่อง ซี ซี ที วี แปด และแม้กระทั่งปักกิ่งทีวี ก็ยังโพสต์บทความเพื่อช่วยโปรโมท เกือบจะคิดว่าละครเรื่องนี้กำลังจะออกอากาศ และถือว่าเมืองไห่เป็นละครของปักกิ่งเซทเทอไลท์ทีวี และในครั้งนี้ ในที่สุด ช่องปักกิ่งทีวีก็ได้สิ่งที่ต้องการ ตั้งแต่คืนพรุ่งนี้ ทางทีวีดาวเทียมปักกิ่ง ทุกคนจะสามารถรับชมชีวิตที่ไม่ธรรมดาของเสี่ยวชุนเซิง ที่รับบทโดยเสี่ยวจ้านได้อีกครั้ง โดยพื้นฐานแล้ว นักแสดงชั้นนำที่ได้รับการยอมรับจากอุตสาหกรรมมีอยู่ สาม ประเด็น ที่ต้องพิจารณาในตำแหน่งเซิง ในหน่วยเซน หนึ่ง เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านหยวน สอง เป็นละครที่ออกอากาศทางเว็บดราม่า และมียอดวิวมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านวิวต่อตอน สาม เป็นละครที่ออนแอร์ทางโทรทัศน์ที่มี ซี วี บี มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเซียวจ้านเป็นนักแสดงคนเดียวที่เกิดในยุคปี เก้าสิบ ที่เข้าสู่ข้อมูลนี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นการพิจารณาจากการเรียกเก็บเงินครั้งแรกเท่านั้น ข้อมูลเกี่ยวกับเซียวจ้านได้แก่ หนึ่ง หนังเรื่องราชวงศ์หยก ซึ่งน่าจะหมายถึงจูเซียนกระบี่เทพสังหาร ซึ่งทำรายได้ทะลุมากกว่า สี่ร้อย ล้านหยวน สอง ปรมาจารย์ลัทธิมาร ซึ่งออกอากาศทางเว็บแคสต์อย่างเดียว และมียอดวิวทะลุมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านวิวต่อตอน สาม Where Dream Begin หรือวันที่ฝันเริ่มต้น ออกอากาศทางเว็บแคสต์และละครทีวี ซึ่งมียอด ซี วี บี สูงสุด ในปัจจุบันมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์สี่ นี่คือละครย้อนยุคที่สามารถดึงดูดการลงทุนและทำเงินได้อย่างมหาศาล ละครเรื่องนี้ได้รับการรับรองจากสื่อทางการ จากหนังสือพิมพ์กวงหมิง ประเทศมาเลเซีย ตั้งชื่อว่า Where Dream Begin หรือ The Youth Memory เป็นละครระเบิดระดับปรากฏการณ์ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน โดยได้ตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ว่า เป็นตอนจบที่ระเบิดแรง เต็มไปด้วยความคิดถึง และความฝันในวัยเยาว์ ละครเรื่องนี้ได้สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และบอกเล่าเรื่องราวของเสี่ยวชุนเซิง และคนหนุ่มสาวคนอื่นๆ ที่ออกมาจากชิจาไฮ หรือทะเลในฝัน ซึ่งแตกต่างไปจากโทนหนักๆของประวัติศาสตร์ ในละครย้อนยุคก่อนๆ โดยเลือกใช้มุมมองที่อ่อนกว่าวัย และฝีแปรงที่ค่อนข้างสดใส เพื่อเผยแพร่ชีวิตของคนกลุ่มดังกล่าว ในแบบพาโนรามา และลักษณะที่เร่งรีบ เมื่อบทละครบรรยายถึงชะตากรรมที่ซับซ้อนของบุคคลเหล่านี้ เมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับกระแสแห่งกาลเวลา มันไม่ได้แสดงเพียงแค่ความทุกข์และความหนักหน่วงของโชคชะตาเท่านั้น แต่ยังจะมุ่งเน้นในความเป็นจริง ในการไล่ตามความฝัน และพลังของเยาวชน ที่ฉายแสงในเยาวชนทุกยุคทุกสมัย ดังนั้น แม้ว่าตัวละครเหล่านี้จะอยู่ในบริบทของยุคสมัยใดยุคสมัยหนึ่ง แต่พวกเขาก็บรรลุถึงตัวตนทางอารมณ์ ของคนหนุ่มสาวในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีประโยคที่สร้างแรงบันดาลใจมากมาย ในละครเรื่องนี้ และประโยคที่มักจะอ้างอิงถึงบ่อยๆก็คือ สิ่งที่ตัวละครเฉียนอาเหมา พูดเมื่อเขาต้องการเกลี้ยกล่อมตัวเอก เสี่ยวชุนเซิง ที่เขาต้องเผชิญกับความอยุติธรรมบางอย่าง เขากล่าวว่า ดวงจันทร์ไม่ผิด แต่คนที่ผิดเป็นคนที่ทนเห็นการส่องแสงของดวงจันทร์ไม่ได้ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ